สวัสดีครับ วันนี้ผมมี 4 ผลลัพธ์โคตรอันตรายจากการนอนดึกมานำเสนอครับ 1. อารมณ์ไม่ดีอารมณ์แปรปรวน จากผลการวิจัยเผยว่าคนที่มีค่าเฉลี่ยการนอนหลับเพียง 4.5 ชั่วโมงต่อคืน เป็นเวลาต่อเนื่อง 1 สัปดาห์นั้น มีแนวโน้มจะเป็นคนที่มีอารมณ์แปรปรวนมากกว่าคนที่มีเวลานอนประมาณ 7 ชั่วโมงต่อคืน ทั้งนี้สภาพอารมณ์แปรปรวนที่เกิดขึ้นเหล่านั้นจะหมายความรวมถึงอารมณ์และความรู้สึกเครียดเศร้าโมโหหงุดหงิดท้อแท้ ถึงแม้ว่านี่จะเป็นเรื่องปกติที่คนธรรมดาทุกคนอย่างเราต้องเผชิญอยู่ทุกวี่วัน ก็มีแนวโน้มว่าคนนอนน้อย นอนไม่พอ จะควบคุมอารมณ์ได้น้อยกว่าคนที่นอนอย่างเพียงพอนั่นเอง 2. สมองไม่รับรู้เรียนรู้อะไรได้ช้าลง การนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอสามารถส่งผลให้สมองของเราได้มีการรับรู้และเรียนรู้ช้าลงได้จริง จากผลสำรวจในโรงเรียนมัธยมปลายแห่งหนึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ได้มีการทดสอบเลื่อนเวลาเข้าเรียนจาก 7:30 น.เป็น 8:30 น.พบว่าผลคะแนนของวิชาเลขและวิชาการอ่านของนักเรียนเพิ่มสูงขึ้นประมาณ2% และ1% ตามลำดับ และนี่จึงเป็นการอธิบายได้ว่าถ้าเราเพิ่มระยะเวลาในการนอนหลับก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้และจดจำของสมองให้มากขึ้นได้ 3. มีอาการปวดหัวไม่สบาย อย่างที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินกันว่าการนอนน้อยนอนไม่พอนั้นทำให้เลือดไปหล่อเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ จึงเป็นสาเหตุของอาการปวดหัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่มีโรคประจำตัวและเป็นโรคปวดไมเกรนนั้น ยิ่งมีโอกาสที่อาการจะกำเริบมากกว่าคนที่ไม่เป็นด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีคนส่วนใหญ่ที่นอนน้อยแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่มีอาการปวดหัวในตอนเช้า ในขณะที่อีก36% ถึง 58%มีอาการนอนไม่หลับในช่วงตอนกลางคืน พอตื่นเช้าขึ้นมาก็มีอาการปวดหัวเล็กน้อย 4. อ้วนน้ำหนักขึ้น คนที่นอนไม่พอมีแนวโน้มว่าจะมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นง่ายกว่าคนที่นอนหลับอย่างเพียงพอ เนื่องจากการที่ร่างกายของเราหลังจากที่ไม่รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอ จะเกิดอาการอยากอาหารหรือว่าหิวง่ายขึ้น หลังจากนั้นสมองจะเริ่มสั่งการให้เรามีความรู้สึกอยากกินอาหารแคลอรี่สูง และนี่เองคือสาเหตุสำคัญในการที่น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นมาก คนที่ไม่อยากอ้วนต้องนอนให้เต็มอิ่มนะ จะได้ไม่เกิดปัญหาที่อย่างที่ว่านี้ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ